ลุก
Channel.
ครับผมต้องขอสวัสดีนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่รักแล้วก็ชื่นชอบในการเล่นหมากรุกไทยทุกท่านเลยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รุก Channel นะครับผมในวันนี้นะครับผมก็ได้นำเอาเกมการเล่นของ AI กับผู้เล่น PlayOK มาฝากเพื่อนกันเหมือนเดิมนะครับ AI เล่นเป็นหมากฝั่งสีแดงนะครับ ส่วนหมากฝั่งสีขาวนั้นเป็นของผู้เล่น PlayOK เอาละครับเพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลานะครับ เราไปเริ่มดูเกมการเล่นของ AI กับผู้เล่น PlayOK ในกระดานนี้ เพื่อเป็นแนวทางในการศึกษาแล้วก็เพื่อรับชมเพื่อความสนุกสนานเฮฮาไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เปิดกระดานก่อนนะครับสำหรับผู้เล่น PlayOK หมากขาว เลือกเดินเบี้ยหน้าโคนขึ้นมา AI ครับจับม้าโดดขึ้นมา ผู้เล่น PlayOK เล่นม้าเช่นเดียวกัน ครับ AI เลือกนำโคนขึ้นมา ผู้เล่น PlayOK ก็เลือกเล่นโคนเช่นเดียวกัน ดูว่าจะผูกหมากกันในลักษณะไหนครับในกระดานนี้ เอาละครับ AI เลือกเล่นขุน โหลดม้ามาครับสำหรับผู้เล่น PlayOK เป็นม้าโยงซ้ายนะครับเอาละครับ ขึ้นเบี้ยหน้าโคนขึ้นไปสำหรับ AI เลือกนำโคนขึ้นมาครับสำหรับผู้เล่น PlayOK ผูกเบี้ย AI เลือก ทะแยงเม็ดขึ้นไป น่าจะเตรียมตัวขึ้นไปประจำตำแหน่งนะครับเม็ด AI ครับปูเบี้ยลักษณะนี้ จะเป็นม้าโยงขวาหรือเปล่าครับ AI ดูทรงเบี้ยแล้วนะครับ AI เล่นเป็นม้าโยงขวา ม้าโยงขวาสู้กับม้าโยงซ้ายครับเอาครับกินตัดเข้ามาครับสำหรับผู้เล่น PlayOK เปิดเบี้ย AI เข้ามา AI รับมือด้วยการใช้เบี้ยกินสวนเข้าไปรักษาทรงเบี้ยไว้ครับ จังหวะนี้ก็ยังไม่มีอะไรครับ เลือกยันเบี้ยขึ้นมา AI ยันเบี้ยตัวนี้ขึ้นไปครับ เอาละครับเล่น PlayOK เล่นโคนนำเม็ด ส่วน AI เล่น เม็ดนำโคนเอาละครับสู้กัน จะหยดมันปิ๊งขนาดไหนเดี๋ยวเราได้รับชมกันครับ AI ผู้เล่น PlayOK เลือกเดินโคนขึ้นมา โอ้โหดูว่า AI นั้นจะเจาะหมากเล่น PlayOK เข้าไปหาขุนได้ยังไงครับเนี่ยแม่กาดแน่นหนาขนาดนี้ AI เล่นเป็นเบี้ยก้ามปูริมกระดานฝั่งซ้ายนะครับ เตรียมตัวทำลายครับสำหรับผู้เล่น PlayOK AI ครับจับเรือ มากดเส้นนี้ มาทำไมเรือตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูกัน กินทะลวงเข้ามาครับสำหรับผู้เล่น PlayOK เปิดเบี้ยทำลายเบี้ยก้ามปู AI AI ใช้เบี้ยกินสวนขึ้นไป ครับก็ยังไม่มีอะไรมากมายครับจังหวะนี้ AI โยกเรือครับมากดเส้นนี้ มาครับ มากดตามครับสำหรับเรือของฝั่งผู้เล่น POK AI เลือกนำโคนขึ้นไป ดูแล้วผู้เล่น POK นั้นจะพยายามบุกริมกระดานฝั่งขวานะครับเนี่ยโอ้โหตามกดเรือนั้นรุนแรงเหลือเกิน จังหวะนี้ AI ครับซุกเบี้ยสูงขึ้นไปครับโจมตีโคน โคนบอกอยู่ไม่ได้แล้วครับต้องถอยกลับมาตั้งหลัก จังหวะนี้ครับ AI เรียกใช้เบี้ยผูกเบี้ยสูงไว้อีกชั้นหนึ่ง โอ้โห AI ครับ ตั้งรับริมกระดานฝั่งขวาเหนียวแน่นเหลือเกินครับเรามาดูว่าผู้เล่น POK นั้นจะ เจาะ AI เข้าหรือเปล่าครับเจาะเกาะริมกระดานฝั่งขวา AI เข้าไหม AI ขึ้นโคนริมกระดานฝั่งซ้ายครับเพื่อ ป้องกันปิดประตูครับกินตัดเข้ามาครับสำหรับริมกระดานฝั่งขวา ขาวกินตัดเข้ามา AI ครับกินสวน ผูกเบี้ยสูงไว้ ไม่ให้เดินเรือเข้ามากดครับสำหรับผู้เล่น POK กดตำแหน่งนี้ก็ดังไม่มีอะไรนะครับยังรู้สึกเฉยๆ นะครับ AI เดินเรือมาผูกม้า ถอยครับถอยกลับ AI ขึ้นเรือ เหมือนจะเตรียมตัวซ้อนเรือครับ แม่โอ้โหครับเรือจิ้มเกลือครับจะซ้อนเรือเหมือนกันครับสำหรับผู้เล่น POK AI ครับจับม้าเดินมาตำแหน่งนี้ เอ๊ะมาทำไมครับม้าตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูกัน ผู้เล่น POK ครับจับม้าเดินมาในตำแหน่งนี้ โดดม้าครับจังหวะนี้ AI เอ๊ะ AI เห็นอะไรแล้วหรือเปล่าครับเนี่ย แปรรูปเป็นม้ามังกรนะครับ AI ขึ้นโคนขึ้นมา จังหวะนี้ก็เหมือนจะดูเชิงครับ ขยับตำแหน่งตัวหมาก ดูเชิงกันอยู่ซ้อนเรือเลยครับจังหวะนี้ จะมากดม้าเหมือนเดิมหรือเปล่าครับสำหรับผู้เล่น POK โอ้โหจะทำอะไรครับเนี่ยผู้เล่น POK มากดม้าสองรอบแล้วครับเนี่ย หรือว่าจะมา ก่อกวนครับจังหวะนี้ AI โยกม้ามาตำแหน่งนี้ครับ เตรียมตัวนะครับปิด เรือ มาทะแยงเม็ดมา แล้วครับ เสาะม้าเทียมริมกระดานฝั่งขวาครับ AI เตรียมตัวที่จะมา ปิดประตูไม่ให้เรือหนีนะครับแหมเป้าหมาย AI นะครับ มาดูว่าผู้เล่น POK นั้นจะ แก้หมากนี้ AI ด้วยวิธีไหนนะครับ ให้เราได้ดูกัน AI ถอยโคน มาแล้วครับขุน AI ครับแม่เตรียมตัวที่จะเดินมากินเรือ นิ่มๆเลยครับ AI เราดูว่าผู้เล่น POK นั้นจะ รับมือด้วยวิธีไหนครับ จะใช้วิธีไหนในการรับมือ AI มาครับเรื่อยๆมาเรียงๆครับขุนแม่ เอาละครับ โดดม้ามาต่อครับแม่แก้ด้วยการต่อมาครับสำหรับผู้เล่น POK AI ถอยม้าครับไม่อยากเสียม้าครับถอย ถอยเหมือนกันครับสำหรับผู้เล่น POK เอ๊มาอีกแล้วครับม้า AI จะกินให้ได้ครับ จังหวะนี้เอาละครับเดินมาต่อเหมือนเดิมครับ AI จะทำยังไงครับเนี่ย AI ครับตัดสินใจ ต่อเรือทิ้งเลยครับผม โอ้โหเอาละครับ แลกเรือกันจังหวะนี้ ใช้ม้าโดดกลับมากินนะครับสำหรับ AI สวยงามครับจังหวะนี้ ถอยเม็ด มาของทั้งคู่ก็ยังก้ำกึ่งครับยังไม่มีใครเสียเปรียบได้เปรียบมาครับจังหวะนี้ AI เดินขุนเข้าไปประชิดริมกระดานฝั่งขวานะครับเพื่อที่จะป้องกันเรือ ไว้อีกชั้นหนึ่งนะครับเอาละครับถอยม้า กลับมา จังหวะนี้ AI เดินเรือมาตำแหน่งนี้ครับผู้เล่น POK ครับเลือก โดดม้ากลับมา จังหวะนี้ก็ยังไม่มีอะไรครับทั้งคู่ เหมือนรอจังหวะหา โอ้โหจังหวะนี้ครับ AI คิดจะทำอะไรครับเนี่ย ถ้าผู้เล่นที่มีความชำนาญนะครับก็คงจะเห็นนะครับว่า AI นั้นคิดจะทำอะไรครับผม AI นั้นคิดที่จะเอาม้าแลก เบี้ยกับโคนของฝั่งผู้เล่น POK เพื่อที่จะหงายเบี้ยคู่นั่นเองนะครับ เพื่อที่จะเอาเบี้ยคู่ไปเล่นนะครับเอาละ เพื่อ POK เลือกเดินกดเรือมาเส้นนี้ครับ จังหวะนี้ AI ครับ กิน เบี้ยเข้าไป ต้องใช้โคนขึ้นมากินครับสำหรับผู้เล่น POK AI ใช้ม้าโดดขึ้นไปกิน ฟาดลุก โอ้โหเอาละครับจังหวะนี้ครับ อาจจะเป็น จังหวะที่พลิกกระดานนะครับผม AI นั้นได้ทำการลุก ต้องหนีครับ เตรียมตัวที่จะเอาเบี้ยตัวนี้เข้าไปจู่โจมตี ฝั่งหมากขาวนะครับสำหรับ AI เอาละครับขึ้นโคนขึ้นขุน โยกม้ามาตำแหน่งนี้ครับสำหรับผู้เล่น POK โอ้โหได้จังหวะครับเรือแม่คลองเรือโล่งครับเตรียมตัวไปกดม้าครับเรือตัวนี้ AI แผน AI ครับแม่รู้ทันครับผม โยกม้ากลับ จังหวะนี้ AI ฟาดลุกไหม ถ้าเราเป็น AI ไม่ฟาดลุกครับ AI เลือกโดดม้ามาตำแหน่งนี้ เอาละครับดูเกมบุก AI ในกระดานนี้กัน โอ้โหครับ AI จับเรือ ฟาดลุกไปหนึ่งที ขุนหนีไปไหนครับ ขุนเลือกหนีมาตำแหน่งนี้โอ้โห ขุนเลือกหนีมาในตำแหน่งนี้ครับ แล้วเป็นตาเดียวด้วยนะครับเนี่ยโอ้โหเป็นหมากบังคับเดินนะครับ ถ้าผู้เล่นที่มีความชำนาญมากๆก็จะรู้นะครับว่า AI นั้นคิดจะทำอะไรต่อไปนะครับ ถ้าเราเป็น AI นั้นก็คงจะทำเหมือนกันนะครับผมก็คือเดินเรือเข้าไป กดม้าไว้เลยครับผมจังหวะนี้ โอ้โหโดนสะกดมาเลยครับม้าโดนล็อกนะครับ เลือกคนมาโจมตีม้า ม้าบอกโดดหนีครับดึงมานี่ต่อม้าไหมจังหวะนี้แม่จะกินก็กินไม่ได้ครับดูแต้มเรือ AI แต้มนี้ครับเป็นกรณีที่น่าศึกษามากนะครับ โอ้โห เดินขุนมาตำแหน่งนี้ครับสำหรับ ผู้เล่น POK มาแล้วครับแผน AI ครับเตรียมเอาเบี้ยตัวนี้ขึ้นมาโจมตี เบี้ยคู่ริมกระดานฝั่งขวา กินเบี้ยฟรีครับสำหรับ ผู้เล่น POK โอ้โหต้องรีบตั้งรับแล้วครับสำหรับผู้เล่น POK โอ้โห ขุนอยู่ในตำแหน่งอันตรายนะครับแม่ ดูครับ AI โอ้โหหงายเบี้ย2เบี้ยกันเลยทีเดียว ถือว่าเป็น damage ที่รุนแรงมากครับสำหรับเบี้ยหงาย2ตัวนี้นะครับอนาคตจะโจมตีม้านะครับ จะกินม้าฟรีนะครับโอ้โหเอาแล้วครับ AI โจมตีม้าครับแหมได้ม้าฟรีครับจังหวะนี้ นะครับ ผู้เล่น POK จะตั้งรับ AI ด้วยวิธีไหนกันนะครับAI นั้นกินม้าครับจังหวะนี้ โอ้โหเอาแล้วครับ ได้เสียกันที่จังหวะนี้เลยครับเนี่ย ใช้คูณเข้าไปกินป้องกันขุน แม่แสบจริงๆครับ AI จังหวะนี้ครับดูเลยครับเนี่ย AI ครับผม ใช้เลือดกินโคนครับถ้าไป ฟาดลูกอีกหนึ่งที แม่การโจมตีช็อตนี้ AI นี่มาเป็นชุดกันเลยทีเดียว AI โยกเรือกลับมาตำแหน่งเดิม ผู้เล่น POK หงายเบี้ยครับจังหวะนี้ ถือว่าเป็นกรณีที่น่าศึกษาได้ดีมากนะครับสำหรับช็อตเมื่อสักครู่นะครับสำหรับผู้ที่เริ่มสนใจในการเล่นหมากรุกไทยนะครับน่าจะเป็นประโยชน์มากนะครับเอาครับครับฟาดลุกจังหวะนี้ หนีครับ ต้องหลบมาปีกซ้ายครับกับผู้เล่น POK โอ้โห AI ครับซ้ำฟาดลุกด้วยม้าครับ หนีอย่างเดียวแล้วครับจังหวะนี้ต้องใช้ หลวงพ่อโกยวัดหน้าตั้งอย่างเดียวครับผมโอ้โห AI ครับเดินขุนขึ้นไปจังหวะนี้มาทำไมครับขุน เดี๋ยวเรามาดูกันเอาละครับ AI โยกม้ามาตำแหน่งนี้จะม้ามาต่อหรือเปล่าครับ AI สนใจไหมผู้เล่น POK เอาม้ามาขายครับสนใจครับกินตัดหมาก AI เข้าไปเลย จังหวะนี้ AI ใช้เบี้ย กินขึ้นไป แม่เรือตัวนี้ครับ เกาะอยู่ริมกระดานฝั่งซ้ายนานแล้วครับเนี่ย น่าจะเอาออกไปช่วยกันนะครับ ขุนเดินมานี่ครับ AI ครับ ขยายขุนขึ้นไป จังหวะนี้ครับโอ้โหเดินเม็ด มาต่อดื้อๆอย่างนี้เลยครับผมแม่กินอยากกินก็กินไม่ได้ครับสำหรับเบี้ยหงายตัวนี้ครับเพราะว่าจะโดนกินเรือนะครับผม นี่ AI แสบจริงๆครับ เปิดครับจังหวะนี้ AI ทำไงครับจังหวะนี้แม่แลกเรือครับผมเพราะว่าสถานการณ์เป็นต่อนะครับผม เจอเรือแลกเรือแล้วครับเจอโคนแลกโคนนะครับจังหวะนี้ เอาละครับจังหวะนี้ใช้เบี้ยหงายกินขึ้นมา เจออะไรต้องแลกอย่างเดียวครับเพื่อที่จะ ชิงความได้เปรียบจังหวะนี้ AI เรียก เดินเบี้ยหงายมา โอ้โหผู้เล่น POK จะแก้ไขยังไงครับเนี่ย AI นี่ ดุจริงๆเอาครับเดินเม็ดขึ้นมาครับโอ้โห AI เหลือแต่หมากตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับเนี่ย ถ้าเราเป็นผู้เล่น POK ก็หนักใจเหมือนกันครับเจอสถานการณ์นี้ ดูว่าแกจะแก้ไขยังไงครับ เอาครับเดินโคนขึ้นมา เดินขุนปิดล้อมครับสำหรับ AI ใช้เบี้ยหงายกินเข้ามา แม่ดูสิครับบังคับให้กินกันเลยทีเดียว จังหวะนี้ แสบจริงๆ โอ้โหยอมครับจังหวะนี้ผู้เล่นPlayOKนั้นก็ขอยอมแพ้ครับผมไปที่ตำแหน่งนี้จังหวะนี้เลยครับก็เป็นอีกหนึ่งกระดานที่มีถือว่ามีไอเดียในการบุกที่ดีให้เราได้ศึกษากันนะครับโดยเฉพาะ แต้มเรือกดม้านะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งช็อตที่รู้สึกว่ายอดเยี่ยมในกระดานนี้นะครับน่าจะเป็นประโยชน์แก่ผู้ที่เริ่มสนใจในการเล่นหมากรุกไทยนะครับผมแม่ก็เป็นอีกหนึ่งกระดานที่มีความยอดเยี่ยมนะครับผมในเกมบุกนะครับน่าจะเป็นที่ถูกอกถูกใจสำหรับผู้ที่รักและก็ชื่นชอบในการเล่นหมากรุกไทยแนวการบุกนะครับผมก็ผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้ติดตามรุก Channel ทุกท่านเลยนะครับแล้วต้องขอขอบคุณนะครับผู้พัฒนาโปรแกรม AI นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้เล่นPlayOKทุกท่านเลยนะครับที่ได้เล่นหมากรุกในกระดานนี้ด้วยกันแล้วก็สร้างสรรค์รูปแบบที่ดีแบบนี้นะครับเอาไว้ให้พวกเราได้ศึกษาเป็นแนวทางในการเล่นหมากรุกไทยนะครับผมเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับผู้ที่เริ่มสนใจในการเล่นหมากรุกไทยนะครับสำหรับวันนี้นะครับรุก Channel ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ลุก Channel.